สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Isuzu TFR สี่ ประตู รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ เครื่องนิสสันนะครับ เครื่องดีไม่มีไอไม่ควัน เกียร์ออโต้ เกียร์ดีเปลี่ยนนิ่มไม่รอร้อน ติดแก๊สแล้วใช้ได้ทั้งสองระบบ รถขับใช้งานปกติความร้อนปกติ ภายในสวยกระจกไฟฟ้าคู่หน้า แอร์เย็น ช่วงล่างโอเค สีสันโอเค มีเก็บเป็นบางชิ้น อันนี้ต้องไปดูรถตัวจริงนะครับ เอกสารครบภาษีปี หกหก นะครับ ทุกอย่างแจ้งลงเล่มหมดแล้วครับ เจ้าของระบุไว้เลยนะครับว่าขายสดงดต่อ ราคานี้ถ้าสภาพรถโดยรวมโอเค ก็คุ้มในการที่จะเอาไปขายของขนของเข้าสวนเข้าไร่ครับ รถอยู่ห้วยบงสระบุรีครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หรือไม่ก็ลองขอวิดีโอคอลดูเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ